พับกลีบกรวยหรือตัวลูกบายศรีอีสานตามจำนวนชั้นที่ต้องการ วางผ้านุ่งไว้ด้านหน้าตัวลูกบายศรี พับผ้านุ่งทางขวาเฉียงลง 45 องศา แล้วยกผ้าทับไปทางซ้าย พับผ้านุ่งด้านซ้ายเช่นเดียวกัน ยกผ้าทับไปทางขวา เก็บชายส่วนเกินเข้าด้านในตรงกึ่งกลางกลีบ แล้วเย็บติด ชั้นที่สองวางตัวลูกไว้ด้านหน้า ลดลงจากชั้นแรกครึ่งนิ้ว วางผ้านุ่งไว้ด้านหน้าตัวลูกชั้นที่สอง เสมอสันทบของชั้นแรก แล้วนุ่งผ้าไปทางซ้ายด้านข้างแนบชิด ด้านซ้ายนุ่งทับไปทางขวา เก็บชายส่วนเกินเข้าด้านในกึ่งกลางกลีบ เย็บติดทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง ชั้นที่3วางตัวลูกไว้ด้านหน้า ลดลงจากชั้นที่2เล็กน้อย วางผ้านุ่งเสมอสันทบของชั้นที่2แล้วนุ่งผ้า ด้านข้างให้แนบชิด ชั้นถัดไปให้นุ่งผ้าด้วยวิธีการเช่นเดียวกัน
เถิดเยอะมาเยอะขวัญเออ
เมื่อบายศรีมีจำนวนชั้นที่เพิ่มขึ้น จะทำให้ตัวบายศรีอ้วนหรือหนาขึ้น ดังนั้นในการเย็บติดจึงควรกางเครื่องเย็บออก เพื่อที่จะได้เย็บได้สะดวกขึ้น
เบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว
สำหรับผู้ฝึกหัดใหม่ อาจจะต้องเย็บติดตัวลูกไว้ก่อน แล้วจึงนุ่งผ้า เพื่อไม่ให้ตัวลูกลื่นหลุดขณะนุ่งผ้า
กลม เกศเจ้าหอมลอยลม หอมเอื้อนชวนชม เก็บเอาไว้บูชา ยามเมื่อทุ เจ้าอย่าคลาย ยามเมื่อสายเจ้าอย่าคล
เมื่อเข้าตัวลงมาด้านล่าง ฐานของตัวบายศรีจะกางหรือกว้างออก ดังนั้น จึงควรใช้ผ้านุ่งที่มีขนาดกว้างขึ้นตามไปด้วย
อย่าเพลิดเพลินมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฝากไกล ขอให้มาเฮือนเฮา จงอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้าขวัญเจ้าจะตรม อย่า
เมื่อเข้าตัวมาจนถึงชั้นสุดท้าย จะสังเกตว่าผ้านุ่งของบายศรีจะมีขนาดกว้างและยาวขึ้น
เชิญมาทัดพวงพยอง
สำหรับชั้นสุดท้ายนี้ ให้เพิ่มจำนวนครั้งในการเย็บติดทั้งทางด้านหน้าและด้านหลัง
น้อยแต่
เพิ่มความโค้งงอด้วยการดัดตัวบายศรีให้แอ่นได้อีก
ครองให้สู่ให้รวย
เสร็จแล้วตัดชายส่วนเกินด้านล่างทิ้ง การเข้าตัวบายศรีแบบด้านหน้านี้ ตัวบายศรีจะมีลักษณะแอ่น โค้งงอสวยงามกว่าแบบเข้าด้านหลัง สามารถเลือกใช้ทั้งแบบเข้าด้านหน้าและด้านหลัง หรือใช้ทั้งสองแบบในพานเดียวกันก็ย่อมได้